สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ <coughs> พบกับผมเต่านินจาครับ ทาง เอส เอส เค ที วี วันนี้เราพบกันวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อวานผมไปตรวจสุขภาพ <coughs> ประจำปีนะ ก็ปรากฏว่าสุขภาพดีทุกอย่าง ไม่ว่าตับปอดหัวใจม้ามนะทุกอย่างดีหมดนะไตนะครับ แล้วค่าของเลือดค่าของอะไรทุกอย่างดีหมดแข็งแรง นะฮะ ก็ มาลุยงานกันต่อ นะ เนื่องจากว่าวันนี้เรามีข่าวดีด้วยนะเดี๋ยวผมจะพูดถึงในตอนสุดท้าย จากการที่เราทำงาน ดังนั้นวันนี้เราจึงจะมาบอกขั้นตอนการทำงานของเราว่าเรามีขั้นตอนการทำงานอย่างไร หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ขยับ <coughs> ลงไปยื่นนู่นนี่นั่นกับเขานะครับ เราขยับของเราเรื่อยๆ เราทำงานของเราเรื่อยๆนะ จนในขณะนี้เข้าตากรรมการพอสมควรนะครับ สำหรับขั้นตอนของการทำงานของเรานั้นเนี่ย เราได้ยื่นหนังสือไปยัง นายกรัฐมนตรีและอีกห้ากระทรวง ประกอบด้วยกระทรวงมหาดไทย กระทรวงกลาโหมกระทรวงแรงงานกระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงพาณิชย์และนายกรัฐมนตรี นั่นคือการทำงานของเรานะครับ โดยเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะ เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนพร้อมทั้งรายละเอียด ในการแจ้งกับทางรัฐบาลด้วยว่า จะให้ดำเนินการอย่างไร ในการแก้ไขปัญหาในทุกๆด้าน ซึ่งเป็นไปทั้งนิ่มนวล หรือถ้าเขารุนแรงมาเราก็รุนแรงกลับ แล้วก็จะไม่เกิดผลกระทบต่อ อาคำที่พูดว่า สิทธิมนุษยชน ของอเมริกาหรือของ ยู เอ็น หรือของใครก็ตาม เพราะมันเป็นเรื่องภายในของประเทศไทย มันเป็นเรื่องของประชาชนคนไทย โดยเราได้วางระเบียบการทำงานของเราไว้ดังนี้ฮะ เมื่อเรายื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีและห้ากระทรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราต้องการให้ดำเนินการก็คือ หนึ่ง ต้องการให้มีการสำรวจทุกพื้นที่ทั่วประเทศ แล้วแยกระหว่างต่างด้าวที่ผิดกฎหมายกับกลุ่มชาติพันธุ์ออกจากกัน มันมีสองกลุ่มนะครับพี่น้อง ต้องเข้าใจดีๆ เพราะบางคนเข้าใจผิดบอกว่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยไม่ว่ามอญกะเหรี่ยงไทยใหญ่ หรือชาติพันธุ์อื่นๆเข้ามาก็บอกว่าเป็นพม่า จริงๆแล้วไม่ใช่ นะถ้าบอกไม่ใช่ได้ยังไงก็ในเอกสารในพาสปอร์ตใน ซี ไอ เขียนว่าพม่าเพราะคนไทยไปเปลี่ยน สัญชาติเขา นะเขาเชื้อชาติไทยใหญ่เชื้อชาติกะเหรี่ยงเชื้อชาติมอญเชื้อชาติว้าอาคาอะไรก็ว่าไปเนี่ย นะแต่ไม่ใช่สัญชาติพม่า นะครับเขาเป็นบุคคลที่ไร้รัฐไร้ประเทศ ดังนั้นเราไปเปลี่ยนสัญชาติเขามันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนั่นคือการกระทำจากเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับไม่ได้กระทำมาจากประเทศพม่าเขาไม่มีใบมะปองติน เขาไม่มีใบเองตองจู้เพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่พม่าถึงอยู่ในประเทศพม่าแต่เขาไม่ยอมรับการปกครองของพม่า นะดังนั้นจึงทำให้พม่าไม่พอใจ และก็มีการสู้รบกันอยู่ในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะคนชาติพันธุ์นั้นคือกลุ่มที่หนีภัยสงครามที่แท้จริง ไม่ใช่พม่านะฮะ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน กลุ่มนี้ต้องให้ความเป็นธรรม เหตุก็เพราะว่าการสู้รบในพม่านั้นณเวลานี้เนี่ย ไม่ใช่มีการสู้รบในพม่า ในเขตปกครองของพม่าชนชาติของพม่า แต่เป็นรัฐบาลพม่า ไปบุกรุกนะทำการสู้รบหรือไปเข็นฆ่า ไปรุกรานกลุ่มชาติพันธุ์ มันจึงเกิดการสู้รบตามรัฐต่างๆของกลุ่มชาติพันธุ์เกิดขึ้น นะครับ แม้แต่ในลาเซียวเนี่ย มันก็เป็นไทยฉานไทย ฉานเหนือนะฮะ ไทยใหญ่เหนือ ไม่ใช่ในเขตของพม่า เพราะฉะนั้น ในพื้นที่ของพม่าจริงๆไม่มีการสู้รบมันจึงอ้างไม่ได้ว่านี่คือการหนีภัยสงคราม นะครับ สอง เป้าหมายของเราก็คือการต่อต้านแรงงานพม่าที่ผิดกฎหมาย รวมทั้งแรงงานต่างด้าวอื่นๆที่ผิดกฎหมายด้วย นะ ส่วนที่ถูกกฎหมายหรือมี เอ็ม โอ ยู นั้นเนี่ยผมพูดบ่อยเหลือเกิน นะเราบอกว่า เราไม่ได้ไปแตะต้องสำหรับคนที่เข้ามาโดยถูกต้องตามกฎหมายนะ และไม่สร้างความเดือดร้อนใดๆให้กับประเทศไทยให้กับคนไทย โดยการทำมาหากินขายแรงงานตามปกติสุข คนเหล่านี้ได้รับการดูแล ที่เป็นไปตามต่อกฎหมาย นะอย่างเต็มที่ เพียงแต่ว่าแรงงานเหล่านี้จะเอาครอบครัวเอาลูกเอาเมียเอาพ่อเอาแม่เข้ามาด้วยไม่ได้การขายแรงงานคือการขายแรงงาน เหมือนกับคนไทยไปขายแรงงานในไต้หวันในอิสราเอลในญี่ปุ่น นะในตะวันออกกลางก็ไปได้แต่ตัว ไม่สามารถเอาครอบครัวไปด้วยได้ นั่นคือกฎหมายแรงงาน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพม่าเป็นลาวเป็นเขมรหรือเป็นใครก็ตามถ้าไม่สร้างความเดือดร้อนและเข้ามาโดยถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่ได้ไปสร้างปัญหาหรือให้เกิดผลกระทบต่อพวกท่าน นะฟังดีๆนะครับ อย่าตีความเบี่ยงเบน นะตามที่มีการปลุกปั่นกันอยู่ในขณะนี้ สาม ต่อต้านกลุ่มต่างด้าว นะที่เข้ามาผิดกฎหมายเข้ามาแย่งอาชีพของคนไทยเช่นการค้าการขายการเปิดร้าน นะการสร้างกลุ่มสร้างกวนและสร้างอิทธิพล ไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือจีนก็ตาม นะเราก็ต้องกำจัด ไม่ใช่เลือกที่รักมักที่ชัง อะไรที่ไม่ถูกมันต้องไม่ถูกประเทศไทยจะต้องล้างบาง ล้างกันใหม่ นะดำเนินการกันใหม่ ให้เป็นไปตามกฎหมาย นะครับ สี่ให้รัฐบาลดำสำรวจทุกพื้นที่พบส่งกลับ นะ กลุ่มต่างด้าวเช่น ที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายทุกสัญชาติครับ ไม่ว่าใครก็ตามไม่มีอภิสิทธิ์เหนือกฎหมาย ใครเข้ามาที่ผิดกฎหมายเนี่ยนะให้มีการส่งกลับทันที นะครับ สอง ที่อ้างว่าลี้ภัยหรือหนีภัยการสู้รบนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพม่า ให้ส่งเข้าค่ายกักกันทันทีนะทั้งประชาชนและนักการเมืองพม่า ที่อ้างว่าหนีภัยสงคราม ดังนั้นคนเหล่านี้จะต้องไปอยู่ในค่ายกักกัน ไม่ใช่เข้ามาแล้วก็มาทำงานในเมืองหลวงเข้ามาทำงานในตัวจังหวัดใหญ่ๆกระจายไปทั่วทุกพื้นที่ นะเหมือนดังที่เป็นอยู่ในขณะนี้ การดำเนินการอย่างนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร และต่อไปในอนาคตจะเป็นปัญหาใหญ่กับประเทศไทย ห้า ตามจับและดำเนินคดีกลุ่มแกนนำพม่า ที่เป็น เอ็น จี โอ พม่า หรือเป็น เอ็น จี โอ ที่อเมริกาและ ยู เอ็น หนุนหลังอยู่ ต้องกำจัดให้สิ้นเลยครับ นะต้องกำจัดให้สิ้น ไม่ต้องเกรงใจใครเพราะนี่คือเรื่องภายในประเทศของเรา เราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับประเทศอื่น ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาไม่ว่าจะเป็นพม่าลาวเขมรเวียดนามก็ตาม แต่เรากวาดล้าง และดำเนินการภายในบ้านของเรา ถ้าเข้ามาเสือกเข้ามายุ่งมากเราก็จะไป ยื่นหนังสือที่ ยู เอ็น และก็ที่สถานทูตอเมริกาเหมือนกัน ว่าไม่ให้เข้ามายุ่งกิจการภายในของไทยเพราะไทยไม่ได้เข้าไปยุ่งในกิจการของคนอื่นเช่นกัน ดังนั้น ความบาดหมางความขัดแย้งตรงนี้เนี่ย เราสามารถที่จะพูดคุยได้ ถ้าพูดคุยกันไม่รู้เรื่องยังดำเนินการเราก็ต้องมีมาตรการ เหมือนกับครั้งหนึ่ง ที่เราเคยรวมตัวรวมตนกันออกมาเดินขบวนต่อต้านการตั้งฐานทัพอเมริกาที่อู่ตะเภาเห็นไหมและเราก็สามารถทำได้สำเร็จ หก ให้ประชาชนร่วมกันยื่น เสนอต่อรัฐสภา เอาผิดนักการเมืองที่เข้าข้างพม่า และสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศไทย นะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะเดินต่อ นะถ้ารัฐบาลยังไม่ขยับยังไม่ดำเนินการใดๆนะครับเพราะฉะนั้น ทางรัฐสภาก็ต้องมีการตรวจสอบนักการเมืองเหล่านี้ ที่ยุยงปลุกปั่นสร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างกรณีที่มีการไปหนุนไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการนะ ไอ้นักวิชาการนักวิชาเกินอาจารย์อาจม หาเหวอะไรพวกนี้นะครับ ต้องถูกดำเนินคดีด้วย เพราะคุณปลุกปั่นยุยงสร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย นะ ดังนั้นจึงเดินตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะนี่คือสิ่งที่เราเดินมา และเราก็มีการดำเนินการตามขั้นตอนของเรา นะครับ โดยการยื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรีพร้อมกระทรวงหลักเช่น กลาโหมมหาดไทยต่างประเทศแรงงานพาณิชย์ นะขั้นตอนนี้เราดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รอการตอบรับ จากรัฐบาล ว่า จะตอบรับมาอย่างไรจากหนังสือที่เรายื่นไปเป็นที่เรียบร้อย และเราเชื่อเหลือเกินว่าณเวลานี้รัฐบาลได้รับหนังสือของเราเรียบร้อยเช่นกัน สอง เมื่อรับหนังสือแล้ว นะไม่ตอบหรือยังไม่มีการดำเนินการใดๆนะ เราก็จะตามเรื่องทั้งหกจุด ที่เราได้ยื่นไปแล้ว ในอีกไม่นานนี้ นั่นหมายถึงว่า เรารอเรื่องฟ้าเรื่องฝนเรื่องน้ำท่วมให้เรียบร้อย ถ้าเราจะพาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วไปทุกข์ยากลำบาก นะจนเกินเหตุเนี่ยมันก็ไม่เหมาะไม่ควรนะครับ ทำอะไรต้องมีขั้นตอน ทำอะไรต้องนึกถึงความเดือดร้อนในข้างหน้า นะไม่ใช่ว่าจะเอาก็เอาเลยลุยเลยแต่ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรสักอย่างนะมันก็จะ ไม่เข้มแข็งเพียงพอนะครับ ดังนั้นหากรัฐบาลไม่สนใจที่จะแก้ไขตามข้อเสนอ เราก็พร้อมที่จะรวมพลังประชาชนกับทุกภาคส่วน กับทุกกลุ่ม นะที่ออกมาอยู่ในขณะนี้ และกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในกลุ่มของ อพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ นั่นก็คือ เมื่อขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สองยังไม่ดำเนินการขั้นตอนที่สามก็คือ ขับไล่รัฐบาลครับ เพราะรัฐบาลไม่ทำอะ เมื่อเรายื่นแล้วไม่ทำมันก็จำเป็นต้องขับไล่ นะ และสี่ ที่ผมขอเสนอที่ผมเสนอขอลายเซ็นจากพ่อแม่พี่น้องเนี่ย เพื่ออะไรรู้ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยที่บอกว่าขอลายเซ็นแล้วก็มีบัตรประชาชนแนบด้วยเนี่ยแต่ว่าขีดเลขสิบสามหลักไอ้บางอย่างเนี่ยเลขท้ายก็ได้ออกไปอะไรทำนองนี้นะครับ แต่เมื่อท่านไม่ให้ก็ไม่เป็นไร นะ และการขอลายเซ็นนั้นเรามีเป้าหมายครับ ถ้าทั้งหมดที่เราเสนอไปแล้ว รัฐบาลไม่ตอบไม่สนใจไม่ดำเนินการและไม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็จะเอาลายเซ็นทั้งหมดนี่นะฮะ ไปยื่นต่อกระทรวงกลาโหม ไปยื่นต่อ อา ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และสามสามเหล่าทัพ ผบ.สามเหล่าทัพ ทัพบกทัพเรืออากาศ ยื่นทำไมครับ ยื่นเพื่อขอให้ทหารออกมายึดอำนาจ เพื่อที่จะกวาดล้างล้างบาง นะฮะกำจัดความชั่วร้ายของประเทศไทยใหม่ ดำเนินการทุกเรื่องแหละครับ ไม่ว่าจะเรื่องของการเมืองนะที่มีนักการเมืองชั่วๆนะครับไปชักศึกเข้าบ้าน นักการเมืองที่เอาแต่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะไม่สนใจความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนณเวลานี้น้ำท่วมกระจายไปทั่วประเทศ แต่ก็พยายามกักเงินไว้เพื่อที่จะมาจ่ายดิจิตอล แต่ถามว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ใครช่วยครับ ดังนั้นเนี่ย นะเมื่อรัฐบาลไม่ทำเราก็จำเป็นที่จะต้องไปขอให้ทหารออกมา ถ้าประชาชนทั้งประเทศไปร้องขอให้ทหารออกมา และเมื่อทหารออกมาก็จะไม่ถูกตำหนิจากสหรัฐอเมริกาจาก ยู เอ็น หรือจากใครต่อใครอันเนื่องมาจากประชาชนเป็นผู้ขอร้อง เพราะประเทศชาติกำลังย่ำแย่ ตำหนิเราไม่ได้ นะครับและจะมาอ้างว่าประชาธิปไตยไม่ได้ ถ้าประชาธิปไตยแบบ การไปยุให้เขาฆ่า คนยูเครนฆ่าปาเลสไตน์นะฆ่าพวกพี่น้องชาวมุสลิมดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้แล้วมีประชาธิปไตยไปเพื่ออะไรครับ เป็นเครื่องมือในการอ้างแล้วเข่นฆ่ามนุษย์ แต่พอเขาฆ่ากลับบ้างสองสามคนโวยวายว่าเขาไร้ มนุษยธรรม นะ แต่ไปฆ่าเด็กเขาตายเป็นหมื่น ไม่มีใครพูดอย่างนี้มันถูกต้องหรือไม่ นะครับ ส่วนกรณีนะกลุ่มพม่าที่ออกมาปั่นนะเมื่อสองวันนี้เป็นกระแสเยอะมาก บอกว่าจะมีการ ปลุกปั่นให้พม่าหกล้านคน หยุดงานประท้วงทั้งประเทศ ตรงนี้แหละครับพี่น้องที่รักและเคารพผมจะบอกให้ฟัง ไปดูรายชื่อในการขึ้นทะเบียนไม่เกินสองล้านคน นะผมให้แบบตัวเลขหลวมๆเลยเต็มที่เลยโอเวอร์ไว้ด้วย แต่ปรากฏว่า มีทั้งหมดหกล้านคนถามว่าอีกสี่ล้านคนมาจากไหนถ้าไม่ใช่พม่าเถื่อนมาถ้าไม่ใช่พม่าที่ผิดกฎหมาย และการที่กลุ่ม เอ็น จี โอ พม่านะนักข่าวพม่า ออกมาโหมโจมตีประเทศไทย อย่างสัตว์เสียเทเสียดูถูกเหยียบย่ำคนไทยเราจะปล่อยให้คนเหล่านี้ ดำเนินการอย่างนี้ต่อไปหรือ ด้วยเหตุดังกล่าว นะถ้าหากมีการหยุดงานนั้นดีมากๆเลยเพราะอะไรครับ เมื่อออกมาจากโรงงานนายจ้างต้องกล้าตัดสินใจให้มึงเอากระเป๋าของมึงออกมาด้วย เมื่อออกมาพ้นสถานที่ทำการ ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็ตามเนี่ย นะเสร็จแล้วรัฐบาลเจ้าหน้าที่รัฐ ก็เตรียมรถสิบล้อพ่วงไว้เลยฮะ ไล่ขึ้นรถแล้วก็ขนส่งกลับชายแดน กระทรวงการต่างประเทศหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องก็ประสานกับมินอองไลน์ไว้เลย ให้มารอรับส่วนไปแล้วจะเป็นจะตายนั้นมันเรื่องของพม่าไม่ใช่เรื่องของไทยถ้าใครจะมองว่าคนพวกนี้ผลักดันเขากลับไปตายเขาไปตายจริงหรือไม่ และถ้าตายจริงพม่าในประเทศพม่ามันคงตายหมดแล้ว มันคงไม่เหลือให้มันหนีเข้ามาประเทศไทยหรอกครับ นะฮะไอ้ที่เขาปราบปรามก็มึงไปประท้วงเขา นะเขาก็ปราบ มันก็เป็นเรื่องภายในของพม่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นไอ้คำว่ามันสิทธิมนุษยชนอย่างนู้นอย่างนี้หยุดพล่ามกันเสียที นะ เพราะเราก็ไม่มีความผิดเรื่องสิทธิมนุษยชนใดๆ นะเพราะเราทำแบบไหนฮะแบบเกาหลี และก็อีกหลายๆประเทศ ถ้าแรงงานออกมาประท้วงสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนของเขาเขาก็ผลักดันกลับครับ และผมเชื่อเหลือเกินว่าบริษัทโรงงานหรือสถานที่ใดก็ตามเนี่ย นะมันต้องมีการจ้างคนไทยไว้ส่วนหนึ่ง เขาก็ต้องรับรู้ว่าถ้าจ้าง ทั้งหมดนะโรงงานทั้งหมดเนี่ยการผลิตเนี่ยทั้งเอนจิเนียร์มาจนถึงกรรมกรเนี่ย ชิบหายตั้งแต่แต่ต้นละ นะครับ แต่เชื่อว่า นักธุรกิจไทยก็คงไม่โง่ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นว่าเพราะฉะนั้นเราถือว่าคนเหล่านี้ สร้างความปั่นป่วนให้กับประเทศไทย นะเพื่อให้เกิดความไม่สงบขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม เอ็น จี โอ และกลุ่มนักข่าวพม่า ถามว่าทำไมนักข่าวพม่า ออกมากล่าวหาโจมตีไทยได้ ไม่ถูกมินอองหลายจับล่ะ นั่นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าประเทศมึงยังอยู่สบาย ไม่ใช่เดือดร้อนอย่างที่มึงพูด แต่ที่มึงพูดเนี่ยมันมีกลุ่มนักการเมือง ไทยใจพม่า กลุ่ม เอ็น จี โอ อเมริกา นะกลุ่ม ยู เอ็น หนุนหลัง เพื่อที่จะให้คนเหล่านี้เข้ามาปั่นป่วน ทำให้ประเทศไทยเกิดความไม่สงบและเกิดความวุ่นวายดังที่ผมเต่านินจาเคยบอกไว้แล้วหลายครั้ง แต่รัฐบาลมันไม่ฟัง ถ้าฟังปัญหานี้มันไม่เกิดนะ ประกอบกับ ได้มีเจ้าหน้าที่รัฐชั่วๆนะครับที่ขนคนเหล่านี้เข้ามา นี่คือสิ่งที่เราเดินงานตามขั้นตอนครับ ดังนั้นนะจากการเดินงานของเราเนี่ย วันนี้เรามีข่าวดีมาประกาศแจ้ง ไปยังกลุ่มสมาชิก ของเรานะเพื่อนพ้องน้องพี่ รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ นะครับ ทั้งที่อยู่ในกลุ่ม พิทักษ์ชาติราชบัลลังก์แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะ วันนี้มีประกาศครับ นะประกาศเรื่องสำคัญ ซึ่งในขณะนี้นะจากการทำงานของเราเป็นขั้นเป็นตอน และการของเราทำงานเนี่ยการยื่นหนังสือ ไม่ใช่เป็นข้อเสนออย่างเดียวแต่เรามีข้อ แก้ ข้อดำเนินการในการแก้ไขปัญหาให้ด้วย ถ้ารัฐบาล ไม่เข้าใจทำไม่ได้ เอาเราไปร่วมได้เราพร้อมที่จะทำงานเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติแต่ไม่ใช่ต้องการตำแหน่งหน้าที่ทางการเมืองใดๆแต่ต้องการ ให้มีสิทธิในการที่จะทำงานเท่านั้น ดังนั้นในวันนี้เนี่ยได้มีเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษนะ ซึ่ง เป็นชุดของทางรัฐบาล นะครับแล้วก็กอรมนและวุฒิสมาชิก นะครับได้ประสานผมมาเมื่อตอนประมาณ สิบนาฬิกาเอ่อ สิบสามนาฬิกาสิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ย เพื่อขอเข้าร่วม ในการปฏิบัติการกำจัดแรงงานต่างด้าวเถื่อน และการกระทำอื่นใดที่ผิดกฎหมายของไทย และพร้อมที่จะลงพื้นที่ทำการจับกุมกวาดล้างในทันทีโดยไม่สนว่าจะมีนักการเมืองมี เอ็น จี โอ มีข้าราชการระดับสูง อยู่เบื้องหลัง หรือจะมี ยู เอ็น หรืออเมริกาอยู่เบื้องหลังก็ตาม หากสิ่งนั้นผิดและไม่ถูกต้อง จะเข้าทำการจับกุมในทันทีเช่นเดียวกัน นะครับ จึงขอให้ทีมงานของเรากลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ดำเนินการดังนี้ครับ หนึ่ง แจ้งรายละเอียดชี้จุดและเป้าหมายของกลุ่มแรงงานที่ผิดกฎหมายสถานที่ถนนตำบลอำเภอจังหวัด นะพร้อมเขียนแผนที่ด้วย สอง ต้องมีภาพประกอบและแผนที่ในการแจ้งเรื่องด้วยจะยิ่งดี เพราะจะง่ายต่อการเข้าดำเนินการจับกุมได้สะดวกรวดเร็ว และเงียบกริบได้เลย นะจะไม่ทำให้เป้าหมายแตกตื่น แล้วไหวตัวทัน สาม เป้าหมายที่จะแจ้งคือเรื่องแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายการค้าขายของของต่างด้าวที่ผิดกฎหมายกลุ่มนายหน้าค้ามนุษย์ นะที่นำต่างด้าวเข้ามาในประเทศไทย และเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนร่วม ไม่ว่าไม่ว่าจะมียศถาบรรดาศักดิ์แค่ไหนก็ตาม นะรวมทั้งนักการเมือง ที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังของกลุ่มต่างด้าวต่างๆเหล่านี้ ข้าราชการปกครอง นะที่ รับต่างด้าวเข้ามาแล้วออกบัตรออกใบ รีดไถเงินกัน กลุ่มนายหน้านะที่ซ่องสุมของกลุ่ม เอ็น จี โอ พม่า และกลุ่มนักการเมืองที่ไปซ่องสุมร่วมกับกลุ่มสสพม่า หากมีหลักฐานชัดเจนส่งมา ได้เลย ทั้งหมดนี้สามารถแจ้งเข้ามาได้เพื่อที่จะทำการตรวจสอบและจับกุมทั้งหมดไม่มีเว้น ดังนั้นวันนี้ผมจึงแจ้งไปยังเพื่อนพ้องน้องพี่ กลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์และพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย ทั้งประเทศ รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ ทั้งที่มีบัตรและก็ถือบัตรพื้นที่สูงนะครับ ท่านสามารถให้ความร่วมมือแจ้งเบาะแสมาได้ นะ เพราะเราจะไม่ใช่กลุ่มที่ตั้งขึ้นมาเพื่อสนุกสนานแต่เราตั้งขึ้นมาเพื่อทำงาน มีผลงานที่แท้จริง วันนี้เราก้าวหน้าไปมากกว่า ที่เราตั้งเป้าหมายไว้ ดังนั้นใครที่มีข้อมูลนะ ก็สามารถแจ้งมาที่ผมเต่านินจา โดยผมมีตัวอย่างส่งเข้าไปในกลุ่มละนะครับแล้วใครที่ตามมาจาก TikTok ก็ดูในรายการผมเนี่ยผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้ ท่านสแกนเข้ามาในกลุ่มได้เลย แล้วก็มาร่วมกันทำงานอย่างจริงจังไม่ใช่เข้ามาเพื่อที่จะก่อกวนนะครับ ถ้าเข้ามาเพื่อที่จะก่อกวนเดี๋ยวท่านจะ เกิดความเสียหายต่อตัวท่านเอง ทั้งหมดนะครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพ นี่คือขั้นตอนนี่คือวิธีการทำงานของเรา ไม่ใช่ทำอะไรแบบบูมบามทำอะไรแบบ ไม่มีทางปิดทางเปิด เราแนะนำรัฐบาลให้ทำอย่างนี้และเราก็มีวิธีการในการทำด้วย นะฮะหมายถึงว่า แนะนำไป แล้วมีวิธีการทำแล้วก็มีทางออก แต่ถ้ารัฐบาลไม่ทำสองทางครับพี่น้องหนึ่งออกมาขับไล่สองส่งรายชื่อนะไปยังกองทัพทั้งสามกองทัพเพื่อ ขอกำลัง ในการกวาดล้างขบวนการชั่วร้ายในประเทศให้สิ้นไปจากแผ่นดินไทย จึงขอแจ้งมายังพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยว่า เราต้องสร้างพลังแห่งความรักความสามัคคีอย่ากลัวอย่าหวั่นนะกลุ่มต่างได้กลุ่มต่างด้าวที่จะออกมาประท้วงออกมาเลยแล้วคนไทยก็จะไปประกบเพื่อที่จะส่งกลับไปเป็นทหารของมินออนไลน์ต่อไปคุณกลับไปพัฒนาบ้านคุณ ผมจะได้พัฒนาบ้านผม นี่คือสิ่งที่เรามุ่งมั่นปรารถนาและเราก็กำลังเดิน นะอย่างได้ผลแล้วในวันนี้ นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ